นี่น้อยมาก5 ซีซีมีเห็นผลน่ะยังไม่มีอันไหนนะเพิ่งมีอันเนี้ย5 ซีซีแล้วเห็นผลแมลงนี่ ไม่ค่อยกินใบพอฉีดปุ๊บนี่ตายติดใบเลยพี่เอาอันนี้เหอะมีสองอันเองเนี่ยง่ายดีว่าใช้หน่อยเดียวเอง
อืม สวัสดีครับพี่หลังจากพี่เอาแมกมากับลาวามาฉีดแล้วเป็นยังไงบ้างครับผม
ดีใบเขียวใบเนี่ยแตกเนี่ยเห็นเนี่ยใบเนี่ยแตกดีเนี่ยใบมันจะหนาขึ้นมันไม่เมื่อก่อนไม่หนาอย่างนี้หรอกมันบางมันโอ้ต้นนึงเนี่ยหลองแหลงเนี่ยมันไม่เป็นพุ่มเป็นพุ่มนั่นอย่างนี้หรอกคุยกับพี่บอกโอ้ใบเริ่มดีแล้วแมลงนี่ ไม่ค่อยกินใบแล้วก็พวกมดพวกอะไรเนี่ยพอฉีดปุ๊บนี่ตายติดใบเลยมดมันจะขึ้นไปพวกยอดฝรั่งชอบเลยนะฝรั่งไส้แดงถ้ามดดำนะไอตัวขาวๆอ่ะมันจะติดตามยอดเลยถ้ามีมดดำอ่ะนะมันแห้งติดใบเลยมันก็ ตายติดเลยถ้าฉีดมันจริงๆนะ แป๊บเดียวมันติดใบเลยมดน่ะพี่เขาจริงของเขานะเนี่ยมันตายติดใบเลยเขาไม่โกหกเนี่ยพี่เอาอันนี้เหอะมีสองอันเองเนี่ยง่ายดีว่าใช้หน่อยเดียวเองดีตัวเนี้ยดีเลยว่าดีแน่นอนนะยังไม่มีอันไหนนะเพิ่งมีอันเนี้ย5 ซีซีแล้วเห็นผลนี่น้อยมาก5 ซีซีมีเห็นผลอ่ะมันน้อยจริงๆนะพี่5 ซีซีแล้วฉีดได้นานฉีดไปเหมือนเราใส่ปุ๋ยด้วยเขียวมันได้เลยนะมันได้เลยแหละนี่ดูนี่เนี่ยที่มันเป็นใบมันใบงามใบเกาะเนี่ยเป็นพุ่มๆเนี่ย
อือฮึ
ฝีมือตัวนี้เขาละนี่เนี่ยไม่อย่างนั้นใบไม่มีอย่างนี้หรอกครับเมื่อก่อนใบไม่อย่างนี้หรอกครับ
นะ สม เหรอเป็นยังไงเมื่อก่อนนี่ใบ
ใบมันแห้งใบมันแห้งแล้วขอบมันก็จะไหม้มันจะแห้งมันไม่เงาไม่วาวเมื่อก่อนเนี่ยพอฉีดปุ๊บ2 วัน 3 วันฉีดแล้วยิ่งฝนตกยิ่งหมด
หลังจากฉีดแล้วเนี่ย
อยู่ได้นานผม7 วันผมฉีดทีผมว่ามันคล้ายๆไอ้เนี่ยมันจะซึมเข้าไปในใบเลยเนี่ยมันซึมไม่ได้รูใบมันจับเป็นมันๆเลยนะพอมันกินไปแล้วมันก็ไม่กินเลยแต่มันแตกยอดดีนี่มันเขียวนานเนี่ยมันเขียวนานมันดีคือว่าใช้น้อยแล้วเห็นผลเนี่ยเพิ่งจะลองนี่เนี่ยไอ้ตัวนี้เนี่ยลองแล้วโอเคเลยอ่ะ
พอได้ตัวนี้มา
ใช้นี่ดีกว่า <laughs> ฝนตกไม่เป็นนี่เนี่ยมันก็ไม่เห็นอะไรมากูมันก็ยังเขียวเหมือนเดิมเหมือนเรา ฉีดตอนเช้าเหมือนเดิมยังเขียวเหมือนเดิมคล้ายๆมันใบไม่จางไม่ยาไม่จาง เหมือนมีปุ๋ยในตัวใช้น้อยแล้วก็มันเกาะใบ ใช้นี่ผมว่าผมดีนะดีเลยแหละอันนี้มันดีมันเกาะใบไม้แล้วมันซึมเข้าเลยดีมากที่เคยดูนะ มีแต่10 20 15ไม่เคยมี5 ซีซีอย่างนี้นะผมชื่อบุญเลิศครับคลอง14หนองเสือปทุมธานี
ขอบคุณมากครับพี่
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ